คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ มาแล้ว เพื่อน
มิโดริโยมิโดริโย
เสริมฮาคิ นี่
มิโดริโย
นี่โดน เฮ้ยโอ้โห
อืมอืม
นี่ นี่ นี่สกิด ไปไหน โอ้
ไออัดเว้ย
โอ้โห เฮ้ย ทางแม่ง skill มันจะเยอะ โอ้โหแม่ง
ไอ้ นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ใครเล่นมิโดริยะวะมึงเหรอ
เออ มิโดริโยไม่ไง
มาแล้ว
โอ้ย
จิ้วจิ้ว
ดี
เฮ้ย มิโดริยะเหรอกูเองอีไอ
ไปไกลๆ เฮ้ย
เพลงดาบ มา กูให้ต่อให้มึงฟันกูด้วยมา
อะไรวะ Are you still playing คืออะไรวะ
มึงเล่นอยู่หรือเปล่า เอ เคดิ
เอ้ากูก็เล่นอยู่กับมึงเนี่ย
เออ นั่นดิ ใช่ไหม
เหี้ย
เออ ใครออกวะ
ไม่รู้
อ๋อไอบิวไปคุยกับเมีย
มันไปนอนแล้วไอ้ทรงเนี้ย
ชู
คุยกับเมียมึงดูดิสดิ
จะบอกตัว
ไม่ไง
แต่ข้างล่างเหรอ
ทำไมฟันไม่โดน
มันเล่นอยู่ข้างล่างอ่ะเออ
โอ้โอ้โอ้ฮาคิ
โชะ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 
ไปนอนแล้ว เอ้ยมันเข้าไปซื้อของไงวะ
เอ้ย โอ้
ลาดลาด
อ๋อก็กด เอ เอฟเค
โชะ
เนี่ย เออ
เจอแชงคุดหน่อยไหม เสริมฮาคิ
ย่อย
ไม่โดนหรอกต่อให้มึงด้วยฟันไปเถอะไม่โดนไม่โดนไม่โดน บอกว่าไม่โดนไง
เฮ้ยเอิร์ธเปิดเพลง
เออ เฮ้ยฮาคิฮาคิสังเกตแม่งโกงจัดเลยอะ
โคตรโกงไอ้เหี้ย
โคตรโคตรเอาใต้อินสติ้นเลยเมื่อกี้ แล้ว เจ้า
หายตัวมันกดอะไรวะ
ลาดแบบ easy นี่ เฮ้ย เฮ้ยหาคิสังเกตไม่โดนหรอกไม่ไม่โดนไม่โดนหลบหมด
สัตว์เลย
<laughs> เสริมฮาคิ นี่โดนลุมนี่นะนี่เฮ้ยใครคิวไอ้ยาแม่งรอร้านไอ้เหี้ยไอ้
ไม่มีคนบางไทย
ไอ้เหี้ย นี่เฮ้ย
นอนแล้วเจอกัน
เราเจอมา
เจอกัน
รังมันเลย
มึงเอาอะมากูต่อยมึงด้วยใครจะสู้เดี๋ยวกูเป็นคู่มือให้เอง มึงจะหนีดิ
ยกซิก้า
ไม่หนีหนีโลกนะ นี่
เอาหักมา
อะไรอะไร อะไรอะไรทั้ง
เมื่อไหร่กูจะได้เซมวงวะ
โอ้ไอ้เหี้ย
หืม
skill อย่างเดียว
นี่ฮาคิราชัน
บีดอะ
ฮาคิ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวดูว่าพี่ซีสู้กับตัวอะไร
ราชัน เฮ้ยโอ้โห โอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยถังมันโกงอ่ะ
เดี๋ยวทั้งทั้งไอ้ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยใช้ปืนเนี่ยโกงไปแล้วโกงไปแล้วมึง
เฮ้ย
โอ๊ย โกงโกงเกินไปแล้วโกงเกินไปแล้ว
นี่ เพลงดาบชิงเละ เออ
โกงเกินไปแล้วโกงเกินไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เกี่ยวเฮ้ย
เสริมฮาคิ เสริมฮาคินี่มันโกงจังวะเฮ้ย ฮาคิสังเกต
กูตาย นี่กูตายจะครบห้าอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่โดนหรอกครับผม ไม่โดนครับฮาคิสังเกตอยู่โอ๊ยโดนละ โอ้ยโอ้โหแม่งโกงอะถังอะเดี๋ยวกว่ามาเล่นมั่งเดี๋ยวเหอะ โกงนักเหรอเราก็เป็นตัวหนึ่งของเขาเลยโหเพลงดาบนี่ลาดแม่ง นี่ ลาดแม่ง นี่นี่นี่โอ้โห
เออ
โดนท่าอะไรก็ไม่รู้ดำๆกูมาละ ต่อสู้กูเพื่อมาอยู่สงคราม กูมาอยู่สงคราม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูมาหยุดสงคราม กูมาหยุดสงครามเฮ้ย
เดี๋ยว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 
ฟังกูหน่อยเสริมฮาคิ โอ้โหกูจะตายละเสริมฮาคิแป๊บเดียว เฮ้ยใครเปิดเพลงวะกูต่อให้ด้วยมากูเปิดฮาคิสังเกต
กูเปิดเพลงเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหลบหมดเลยไอ้เหี้ยแม่งหลบหมดเลย
นี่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  นี่นี่ มา ไม่ไหวแล้วใครจะสู้มาเดี๋ยวกูเป็นคู่มือให้เอง
เดี๋ยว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 
ฮาคิ ยังยังเฮ้ยมันหนีกู นี่
เหี้ยละ
นี่มากูต่อให้ด้วยมาหลบหมดนะครับผม
ไอ้เหี้ย
อะไรไอ้หนูฮาคิราชัน นี่ไม่รู้ฮาคิอะไรบ้างแล้ว
โคตรเหี้ย
โอ้ยโอ้โหทั้ง โอ้โหทั้งโอ้โห skill
ตาย เฮ้ยเหลือกันอยู่สองคนแล้วเหรอ
เออกูตายแล้วไอ้ห่ากูยอมแพ้ก็ได้ มันเก่งเกินอ่ะไอ้ทั้งอ่ะ อ้าวกูชนะ
เอ้า
อ๋อสิบคิวเหรอหรืออะไรวะนับ
คิวเยอะสุดนะ
อ่า
อะไรวะ
อยู่เยอะเลย
ตายเนี่ยคนตายเหลือก็รอดคนเดียวป่ะ
เออวะ หนวดขาวกูมี skin กับเขาแล้วนี่ หล่อเท่จริงเลย แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย นี่มันคนตายไปแล้วนี่วะคนนี้ โดนกูแน่
เอาหาง เอาหางอยู่นี่
มา มามามาไอ้เหี้ยแม่งน้ำแม่งโคตรอาร์
เดี๋ยวตัวอะไรอ่ะเดี๋ยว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 ตัวอะไรอ่ะเฟนซี่อ่ะ
ทีเอ็กซ์ เลยเฮ้ยโอ้โห
รู้อยู่ตัวนี้กูเอา
ทรอยสแม
เอาเยอะจังวะเฮ้ย
จริงเอิร์ธ
ทรอยสแม
เฮ้ยมึงเอาถังหน่อยดิถังมัน
เออ
เอาเยอะเกินไปละ
ตัวนี้กูเอาจริง ไหน
ไปไหน
อ๋อ
เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย skill
หมัดลูกผู้ชายอะ
โอ้
โชเนนอะ
โอ้มันโกงอ่ะถังอ่ะมันมันเอากูอย่างเดียวเลยอ่ะอะไรวะมันวิ่งไล่ตบเลยอ่ะ มึงดู YouTube ปะเนี่ยมึงดูกูปะเนี่ยหรืออะไรวะ
กูสู้กันอยู่สองคน
ทีมทนาย
นี่
พ่อเหรอ
ไหนเดี๋ยว
โอ้
พ่อเหรอ
ช่วย
พ่อเหรอพ่อเหรอ
นี่
เออเป็นโชเนนทั้งคู่
นี่เพิ่งได้ skin มา
โชเนนโอ้โหโชเนน
โอ้โหถังแม่ง
มิดูริยะโชเน็น
โอ้มึงเจอกูถังเดี๋ยวกูจะซื้อมาตบมึง โอ้ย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 ไม่เอาคนลังเลยเหรอไม่ใครก็ได้เอามาหน่อยที
เออ แรงเลย
นี่ไง
ถังเหรอ
เอ้ย
ทัน
ถังเหรอ
ทันซิโร่โชเน็น
อืม
อือหือเจอกู
โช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 
ออกบ้าง
อือ
ไหนทั้ง
โอ้ย
หนีหนี
เอาใช่ไหมทั้ง ซื้อเลยมา ทั้งก็ทั้งเหอะ
ทันจิโร่โชเน็น
อันนี้มันทั้งคนเดียวกันปะวะ
อืม
คนเดียวกันแหละมา ไอ้ทั้งมึงกูจะมาแก้แค้นมึงไอ้ทั้ง skill หนึ่งคืออะไร โอ้โห
อืม
เฮ้ยช่ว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 ย
โอโมเรนาย
พวกมึงอีกแล้ว
โอ้
โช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 
ท่าบิน ไอ้ถังมึงนี่นี่มาดิมามาถังมา
โอ้ อืมนี่นี่ใครไอ้สัส
โอ้โห
ใคร
กูเอง
โอ้ยเฮ้ย มึงเหรอ ไปไหนมึง
เฮ้ย
นี่ไง
มามึง
อย่าทำ มิดูริยะกู
นี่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 ถังเหรอ
โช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 
กูคนเดียวที่ทำได้
ถังเหรอถังเหรอถังเฮ้ยโหมแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่า
โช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 
โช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 
เฮ้ยมันลุมกู help me please
โอโมเร นาย
มันเปิดเพลงแล้ว
วันฟอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
กูจะเปิดบ้าง
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถังอ่ะถังยาถัง
งอบินมาแล้ว เฮ้ยเอาถังก่อนไอ้ถังอ่ะเอาไอ้ถังก่อน
โอ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
วันฟอหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ถังมันยิงอัดก
นี่นี่โอ้
ู
ไม่
ยมันเปิดเพลงอ่ะ
เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูต่อยมึงข้างหลัง
อ้าว
ฮะมึง
ต่อยกูเหรอ
โอ้โห
ต่อยกู
หนึ่งหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์อะ
นี่อ่ะเอาเหรอครับ
วันฟอล้านเปอร์เซ็นต์
นี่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 เอาเหรอเฮ้ย โอ้โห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 มูลาด
ถังเหรอถังเหรอ ถัง
โอ้โหกูกูโคกไม่อีกคนหนึ่งถังไอ้คนหนึ่งไม่ใช่กู นั่นน่ะไอ้ถังผมนั่นดิผมยาวดี
เอาเหรอ เอาเอาเหรอ ผิดตัวโทษโทษ
โอ้จบเลยกูหมดแล้วชีวิตเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ ตบกูเป็นลูกเลยอ่ะดูดิคนสุดท้ายเลยอ่ะ
โอเนน
ไม่ได้ทำ damage เลยอ่ะ
โชเนนโชเนน
ไหนวะ ไหนวะไอ้สัตว์บังอาจเอาถังมาหลอกกู
นั่นน่ะ
ไหนถังไหน
ทางมาสู้กับบีดอยู่น่ะไอ้ตัวนั้นน่ะ
อ้าวนี่ที่ไหลหมดแล้วสวย
จบละเราแพ้ละเหลือแค่เพื่อนๆเรา
คานมันไอ้ขาวดำอะไอ้ขาวดำ
เออนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วโอ้โหมันแปลงร่างแล้วเพื่อน
อ้าว
เดี๋ยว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  เฮีย
เออ
กูก็ขาหมูเรนไม่
<laughs>
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีกูหมดเลย
มีเดิน เปิดเพลง
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหนีกูกันหมดเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ก็เพลงดาบมึงน่ากลัวกว่าทุกคนเลยอ่ะ ทุกคนมีดาบหมดแล้วตอนเนี้ยมันคือเพลงดาบที่น่ากลัวที่สุดแล้ว กูเอาหมดแล้วคุงมาเลยไม่มีแล้วเหรอ ข่าวงูเลยไม่มีหรอ
งูเรนนาย
เฮ้ยเอาเรื่องมาพี่น็อตกูเออเราแพ้มันแล้ว
เออ
หมดแล้วเนี่ย
ยังเหลืออีกชีวิตกูยังเหลืออีกชีวิต
เอาละ
เออ
เอาเอามันเอามันเอามัน ข้าวงูเลย เอามันเอามันเอ้ยแปลว่าถังมันตายแล้วดิเฮ้ยมันเหลืออีกชีวิตหนึ่งอะ
อืม อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทั้งทั้งเดี๋ยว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 
อะไรไม่รู้แต่ skill ไว้ก่อน นี
ไม่เหี้ยนะ
่ เออทุกไม่โดนเลยสัก
กูลง
skill หมดแล้วครับ นี่ไอ้ถังห่าเนี่ยจากโลกอนาคตอะ
งูเรนนะ
นี่ map อะไรอะไม่รู้
ไม่รู้
โอ้ยโอ้โหมา มาคิ นี่
เออดิทรอยสแมัช
นี่ไง เฮ้ย
เออไม่โดน
ไม่โดนหรอกหลบทัน เฮ้ย เฮ้ย
มือพิการแล้วกู
เอา <laughs> นี่ไอ้ถังเอ้ยเอาถังก่อน ไอ้เหี้ยถังเฮ้ยมึงเอาถังนี้ ออกมากูโดนกูแน่ <laughs> ต่อยกันเองทั้ง
เอา
เดี๋ยวกู
นั้นแหละ
เดี๋ยวกูมา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหถังอ่ะ อืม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 
น้ำแข็ง
<laughs> มีเสียงด้วยเหรออึดอึด
อืดอืดอืด
เอ้ยโหท่านี้แล้ว
อืม
กูมือมือเดียวได้โปรดเด้อเออ นี่ไง double kill
อย่า
ไอ้เหี้ยลื่น
อย่า
ไอ้ห่า
เฮ้ย
เออ เฮ้ยเอาถังก่อนถังมันโกงเอาถังก่อนนะถังเอาถังเอาถังให้ให้ตายก่อนไอ้นี่มันเล่นเก่ง
เดี๋ยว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  กูใช้ท่าตัวกูไม่เป็น
เฮ้ยโอ้โหโอ้
เอา
กูใช้ท่าตัวกูไม่เป็น
ไม่โดนหรอกครับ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 
มันไม่มีท่าไฟเลยเหรอวะ มีแต่ท่าน้ำแข็ง ไหนทั้งอยู่ไหน
ไอ้นี่ด้วยตัวยูยูสองตัวเนี่ย
ไม่ก่อน วุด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 
ไอ้ เอ้ยโอ้ยลื่นเอ้ยลื่น
ไอ้เหี้ยลื่น
เออ ไอ้หน้า U W U เนี่ย ผมตายไปสองรอบแล้วว่าไม่ได้ละเราจะตายไม่ได้แล้ว โดนไหม
เดี๋ยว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 
โอ้ยลื่น
นี่ เฮ้ยมันจะตายแล้ว
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเบ่ง
ตายยังวะ
มันแปลงร่าง
เฮ้ยมันแปลงเหรอโอ้โห เอามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน เฮ้ยแปลงร่างก่อน
เอามึงก่อน
เอ้า
ลื่นลื่นลื่น
เลยอิจิโกะ ไอ้สัส
ลื่น ลื่นลื่นลื่นตาย
โอ้ย
มาแล้ว
เดือดทะลุจุดศูนย์
จะ train กูจะต้องไปฝึก
เออ
train ก่อน
นี่ไงล่ะ
เฮ้ยต่อยผิด
โอ้ เอ๊ะ
เฮ้ย โอ้ยมันแปลงร่างแล้ว ทำไมกูควิกดอไม่ได้วะ นี่ไง เฮ้ย
ละลายน้ำแข็งก่อนแป๊บนึง
นี่ไอ้ไร โอ้โหเอาเยอะเอาเยอะ โอ้โหเอาเยอะไม่ไหวแล้วใครจะสู้เป็นคู่ให้เอง
โอ้ย กูกำลังละลายน้ำแข็งอยู่ใครดีดหลังกู
อืม
ลื่นไปซ้ายไอ้สัตว์ลื่นไปซ้าย
วันฟูโอ
ไม่เอาไม่เอาเฮื
อื อ
มาแล้ว
อ
ไอ้ทางนี้มันเอาเรื่องเกินนะเนี่ย ฮาคิราชันให้
ถ้าสี่กูทำอะไรได้
โอ้ยไม่ได้ใช้ฮาคิสังเกตเลยโอ้จบแล้ว